พาย้อนรอย 3 เหตุการณ์สำคัญนะครับที่หน่วยงานโดนแฮกเกอร์ จากฝีมือแฮกเกอร์ต่างประเทศด้วยเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย PBS มาเล่าให้ฟังนะครับ เพื่อนๆครับถ้าเกิดว่าจะย้อน 3 เหตุการณ์หลักๆนะฮะ ระหว่างปีพ.ศ. 2563 ถึง 2566 นะฮะส่วนใหญ่แล้วนะครับการที่มีแฮกเกอร์เข้ามาแฮกข้อมูล ระบบ ของเมืองไทยเนี่ยนะก็พุ่งเป้าไปที่ระบบของโรงพยาบาลครับแล้วก็ระบบสาธารณสุขฮะเพราะว่าอะไรฮะมีการรวบรวมข้อมูลของผู้คนมามากมาย นะครับทีนี้เนี่ยข้อมูลที่ถูกแฮ็กไปนั้นนะฮะในปีพ.ศ. 2563 ครับเพื่อนๆครับ ที่โรงพยาบาลสระบุรีฮะหากว่าใครจำได้นะตอนนั้นเนี่ยถูกโจมตีด้วยไวรัสเรียกค่าไถ่เลยนะ ซึ่งตอนนั้นก็มีรายงานว่าแฮกเกอร์ออนไลน์ โรงพยาบาลในจังหวัดสระบุรีครับ ถูกโจมตีด้วยไวรัสเรียกค่าไถ่จนระบบไม่สามารถใช้งานได้มีการอ้างอิงตัวเลขเงินที่ถูกเรียกก็คือ 200,000 บิตคอยน์ครับณตอนนั้นก็ยังงงๆว่าบิตคอยน์มันคืออะไรใช่ไหมฮะเป็นสกุลเงินดิจิทัลฮะและบิตคอยน์นี่ถือว่าตัวเลขค่าเงินเนี่ยเป็นอันดับต้นๆเลยในสกุลเงินดิจิทัลนะครับ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเพจลงทุนแมนครับระบุว่าถ้าเกิดว่าคิดเป็นเงินไทยก็จะตกอยู่มูลค่าประมาณสัก 63,000 ล้านบาทนะตอนนั้นนะ ก่อนที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า DS นะจะเข้ามาทำการกู้ข้อมูลคนไข้จากระบบมัลแวร์แล้วก็พบว่าแฮกเกอร์โจมตีมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาครับ นะคาดว่าเป็นฝีมือแฮกเกอร์ชาวต่างชาติหรือเปล่าจะถูกตั้งข้อสังเกตไว้ ถัดมาครับในปี 2564 ครับโรงพยาบาลรัฐก็ถูกโจมตี 2 ครั้งติดเลยนะ คือในช่วงเดือนกันยายน 2564 ครับเพื่อนๆครับโรงพยาบาลสถาบันโรค ไตภูมิราชนครินทร์เนี่ยถูกแฮกเกอร์ออนไลน์เนี่ยนะฮะ ลักลอบเจาะข้อมูลคนไข้ไปกว่า 40,000 คน แล้วมีการตรวจสอบว่าแฮกเกอร์ได้เจาะระบบนำข้อมูลคนไข้ไปเช่น ข้อมูลส่วนตัวคนไข้ นะฮะประวัติการฟอกไต ประวัติการรักษาและก็ผลเอ็กซเรย์ของคนไข้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุที่เข้ามารับการรักษานะครับจากนั้นเนี่ยแฮกเกอร์ซึ่งเป็นชายพูดภาษาอังกฤษโทรศัพท์มาที่โรงพยาบาลเลยนะ ขอเจรจาต่อรองกับผู้มีอำนาจครับพร้อมกับบอกว่าขณะนี้เนี่ย ยังไม่มีบุคคลภายนอกรู้เรื่องนี้ครับและก็นัดโทรมาอีกครั้ง แต่สุดท้ายครับก็ไม่มีการติดต่อเข้ามาทางโรงพยาบาลก็เลยแจ้งความนะตอนนั้นก็เริ่มตื่นตัวฮะเรื่องระบบความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ นะครับ หลังจากนั้นครับ ที่ว่าแฮกเกอร์มาล้วงข้อมูลเนี่ยนะล้วงแบบติดๆกันเลย ในเพจ Facebook ของน้องป.3 ครับบอกว่าพบข้อมูลคนไข้ของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยถูกแฮกจากระบบไปกว่า16ล้านคนเขาอ้างว่าอย่างนั้นนะฮะ โดยการแฮกในครั้งนี้เนี่ยก็มีการเรียกค่าไถ่ข้อมูลซึ่งก็ถูกวางขายอยู่บนเว็บไซต์แห่งหนึ่ง Dark Web นะครับรายละเอียดบนเว็บไซต์บอกว่าข้อมูลทั้งหมด16ล้านคนเนี่ยประกอบไปด้วยข้อมูลของคนไข้ต่างๆได้แก่ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เลขบัตรประจำตัวประชาชนเบอร์โทรศัพท์มือถือวันเดือนปีเกิดชื่อบิดาชื่อโรงพยาบาลที่เขารับการรักษา ข้อมูลทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับการแพทย์รหัสผ่านทั่วไปของระบบในโรงพยาบาลรวมถึงข้อมูลทั่วๆไปนะฮะ ได้ไปอย่างนั้นก็อิ่มแล้วฮะนำไปขายต่อได้ นะครับทีนี้ ไม่พอฮะ แล้วก็มีการตรวจพบต้นเหตุว่าข้อมูลนั้นเริ่มถูก แฮ็กจากโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ครับ ก่อนที่จะลุกลามถึงฐานข้อมูลของผู้ป่วยกว่า16ล้านคนในระบบของกระทรวงสาธารณสุข พบข้อสรุปคือว่าขนาดฐานข้อมูลมีประมาณ 3.7 กิกะไบต์ โดย16ล้านคนนั้นจริงๆไม่ใช่ชื่อแต่ว่าเป็นการบันทึกข้อมูล16ล้านครั้ง ตัวเลขจริงนะน่าจะมีประมาณสัก 10,000 การบันทึกครับ ซึ่งกระทบกับผู้ป่วยที่ว่ามีข้อมูลหลุดไปไม่ถึง 10,000 คนนะ และกระทรวง DS เนี่ยก็ล่าตัวแฮกเกอร์และพบว่าถูกโจมตีจากประเทศสหรัฐอเมริกาครับนี่ ก็เลยประสานหน่วยงานในสหรัฐและก็หน่วยงานสากลเนี่ยช่วยกันสืบสวนติดตามกลุ่มแฮกเกอร์ดังกล่าวให้กับทางการไทย นะฮะ มาปี 2566 ครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้โด่งดังอยู่นะฮะ สังคมก็แตกตื่นฮะ ก็ตระหนักเรื่องของภัยความมั่นคงมากยิ่งขึ้นเพราะ แฮกเกอร์คนนี้ใช้นามว่านายเนีย อ้างว่าได้ข้อมูลคนไทยไป55ล้านรายชื่อ เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ครับโอ้โห เริ่มวันที่15มีนาคมที่ผ่านมาครับเพื่อนๆประกาศขายข้อมูลคนไทยกว่า55ล้านรายชื่อ อ้างว่าแฮกมาได้จากหน่วยงานไทยแห่งหนึ่ง ข้อมูลที่ขายระบุถึงชื่อวันเกิดเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่หมายเลขบัตรประชาชนบนเว็บไซต์แห่งหนึ่งนะครับรวมทั้งมีการโพสต์ลักษณะคือว่าข่มขู่หน่วยงานและก็ประชาชนในวงกว้างบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ติดต่อกลับ จะปล่อยข้อมูลนะ จะปล่อยข้อมูล ส่วนข้อมูลที่นำมาเปิดเผย ทางการเนี่ยสงสัยว่าอาจหลุดมาจากแอปพลิเคชันหมอพร้อมหรือเปล่า นะตอนนั้นเนี่ยผมก็รายงานไปนะฮะว่าท่านปลัดเองก็ออกมาแถลงข่าวอะไรเงี้ยให้ความร่วมมือนะครับกับหน่วยงานได้เป็นอย่างดีว่าอย่างนั้น จนกระทั่งนะครับวันที่30มีนาคมนะฮะกลุ่มแฮกเกอร์นายเนียปล่อยข้อมูลออกมาโดยส่ง SMS ไปยังนักข่าวชื่อดังและก็คนมีชื่อเสียงกว่า20คน แล้วก็ขู่ว่าเดี๋ยวจะมีการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของพวกเขา นะทีนี้ DES เองก็ขอศาลออกคำสั่งปิดกั้นการเข้าถึงเว็บไซต์ nainia.org มีผลเมื่อวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมาครับแต่พอถึง วันที่ 2 เมษายนเนี่ยกลุ่มนายเนียประกาศยุติปฏิบัติการครับโดยหน้าเว็บของแฮกเกอร์ระบุเหตุผลเพราะว่ามีข้อขัดแย้งกับสปอนเซอร์ และไม่ต้องการทำร้ายคนไทย และไม่เห็นด้วยกับการเมืองที่สกปรกอ้าวเกี่ยวเรื่องการเมืองใช่ไหมจึงไม่มีเหตุผลที่จะต้องเปิดเผยข้อมูลตรงนี้ ในวันเดียวกันนะครับตำรวจไซเบอร์ยืนยันรู้ตัวผู้ก่อเหตุก็คือนายเขมรัตน์อายุ 33 ปีนะฮะ เป็นชาวนนทบุรี ทหารบกยศจ่าสิบโทสังกัด กรมการขนส่งทางบกทหารบกไม่ใช่ในทางบกนะ สังกัดกรมการขนส่งทหารบก มี ภรรยาเนี่ยเป็นพยาบาล ว่าอย่างนั้นขออำนาจศาลออกหมายจับ ผู้ก่อเหตุคนนี้ด้วย ต่อมาครับวันที่ 3 เมษายนเนี่ยตำรวจก็ล็อกเป้าหมายผู้ก่อเหตุได้ครับพร้อมกับมีการประสานงานให้กับผู้บังคับบัญชา ของผู้ต้องหานำตัวมามอบตัว เบื้องต้นก็มีผู้ต้องหา1คนฮะส่วนข้อมูลที่นำมาเปิดเผยจากแหล่งใด ตำรวจไซเบอร์บอกว่ายังไม่สรุปนะฮะแต่ว่าเป็นข้อมูลทั่วไปคือเป็นชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ นะ แล้วก็อื่นๆนะครับแต่ทีนี้วันที่ 9 เมษายนเนี่ยก็ยังไม่สามารถจับกุมแฮกเกอร์คนนี้ได้ นะ แต่ทีนี้ก็ ต้องติดตามไปแล้วครับ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่า ยังหนีอยู่ ว่าอย่างนั้นมีความเคลื่อนไหวว่าจะมามอบตัววันที่ 10 ก็ต้องจับตาดูว่าจะมามอบตัวจริงไหม <laughs> เพื่อนๆนะครับคิดว่าเขาจะมามอบตัวหรือเปล่า นะ เอาเป็นว่า หน่วยงานไหนที่ทำให้ข้อมูลรั่วไหลขนาดนี้เนี่ย มีกฎหมาย ที่คุ้มครองอยู่ด้วยนะครับ แลกเปลี่ยนเข้ามาอย่างสุภาพแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ